พวกเฮา ไปเที่ยวสวนยางพี่น้อง ให้เบิ่ง บ้านแบบโบราณ บ้านแบบทรงโบราณบ้านเฮาน่ะพี่น้อง สมัย นี่คือบ้านกลางน้อย บ้านกลางน้อยบ้านเกิดเมืองนอน ของฮักนะอีสาน เป็นบ้านสองชั้นส่วนมากเลยเป็นบ้านสองชั้นใต้ถุนโล่งก็มี อันนี้เพิ่นก็สร้างใหม่ มันเป็นบ้านแบบเก่าแบบเดิมก็คือ บ้านสองชั้นใต้ถุนโล่ง อันนี้เป็นโรงเรียน ที่ฮักนะอีสานเคยเรียนโรงเรียนชุมชนกลางแก้งส้มป่อยนะคะ มาบ้านเกิดพี่น้องมื้อนี้ หมู่ชวนไปเมืองสวนยางพาราเพิ่นก็เลยพากันเลาะ จักคราว บรรยากาศแบบบ้านๆแต่สุขใจนะคะ ผู้เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็มีพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น บ้านแก้งโพเนาะ นี่เป็นหมู่บ้านติดกัน มันสิมีสามหมู่บ้านอยู่ติดกัน บ้านกลางบ้านแก้งบ้านส้มป่อยพี่น้องอันมาทางนี้ก็คือ บ้านแก้งโพ นี่ บรรยากาศแบบบ้านๆหลายๆคน ใฝ่ฝัน ซุมื้อนี้ที่ทางบ้านเฮาก็เริ่มแพงแล้วพี่น้องนี่ ทางไปสวนยาง นี่ โอ้ย เดี๋ยวจักมื้อสิเอาอันต้นกล้วยมาปลูกกลางถนนอยู่ <laughs> เห็นจังซี่แล้วคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย พี่น้อง ยุค 80 ยุค 90 สิรู้จักกันดีคันถนนแบบนี้ ทางไปไฮ่ไปนา โอ้ แวบ เขาเจ้า หว่านกล้าแล้ว
บ้านเขา
เป็นข้าวหน้าหว่าน ฝนก็ ลงปรอยๆโอ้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 
เบิ่ง ทาง
โอ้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 ยก้น <laughs> ตกร่องเทื่อก้นจ้ำเบ้าเลยพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะคุณรัตยาที่รับชม มารถ ราคารถบ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องนั่งมานี่ เบิ่งคนขับก่อน <laughs> นี่ก็สวนยางพารา แต่สวนยาง ที่ของเพื่อนที่กำลังจะไปยังไม่ถึง
ไปหาเบิ่งยางน้อย
ไปหาเบิ่งอัน
ยางน้อย
หาเบิ่งยาง เพิ่นซื้อที่มาใหม่แล้วเพิ่นทั้งก็ปลูกยาง ปลูกยางน้อยพี่น้องก็เลยอยากไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นล่ำซำขนาดเด้เพิ่นเป็นเจ้เพิ่นมีเงินซื้อที่ โอ้โอ้โอ้อยากให้พี่น้องเห็นหนทาง เนี่ย เบิ่งทางเด้อพี่น้อง